สวัสดีครับ มาพบกับช่างน็อตอีกแล้วนะครับ มา test งานก่อนส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับ3ลำครับตัวนี้เป็นศูนย์หน้าไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ ไม้ประดูแดง1ลำนะครับชัก75ปีก55นะครับศูนย์หน้าไฟเบอร์ไก่ล็อกบนครับ ตัวนี้ใส่ลูกได้ 4.5 4 มิล38ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีงานไม้มงคล1ลำครับลำกลาง แล้วก็มีงานชิงชันทั้งตัว1ลำนะครับเป็นปีก50ครับศูนย์หน้าไฟเบอร์เหมือนกันครับ มาทดสอบระบบไกกันหน่อยวันนี้รอฟังเสียงครับผมกระบอกแรกก่อนเลยชิงชันครับ นี่ครับ งานสวยๆนะครับ ลองฟังเสียงไกดูนะครับ1 2นี่ครับกระบอกแรกครับผม ต่อไปกระบอกที่2ครับ ไม้มงคลนะครับตัวนี้ นี่ครับ ลายท้ายสวยๆครับเป็นไม้มงคลนะครับรางชิงชันนะครับตัวนี้ งานไลเกอร์ 2K นะครับตัวนี้งานเงาๆครับ ฟังเสียงครับ1 2นี่ครับลำที่2ครับ ลำที่3เป็นงานประดูแดงนะครับงานติดกึ่งแม่น้ำนะครับยิงปลานิลได้แม่น้ำได้นะครับหลังค่อมครับ ลูก 4.5 ใส่ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นช่วงชัก75นะครับปีก55ศูนย์หน้าไฟเบอร์ครับลูกค้าสั่งมารับชมครับรอฟังเสียงกันครับผม1 2นี่ครับ งานยิงดีๆครับ จากค่ายช่างน็อตวัดเกาะครับผม สนใจติดต่อมากันได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 092-802-8954 นะครับนี่ครับ งานสวยๆครับ รอจัดส่ง1ลำครับประดูแดงนี่จัดส่งนะครับช่วงบ่าย ครับ ลำกลางนี่มารับเองนะครับรับเองครับนี่ครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับลูกค้าคนไหนสนใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผม สวัสดีครับ